Our day will come and we'll have everything. We'll share the joy.
พร้อมแล้วฮะโอ้โหไอ้ผมชนไข่ได้ไหม
ชน ได้ชนขายก็ลูกดิอ๋อไม่ใช่ละ
งั้นเอามาซิ
ไอ้ยะไม่ใช่
มันออกอากาศไม่ได้
เออ
เออ
อื้อหือ
เข็มปัด ตื่นอะ
ดีอ่ะ
น่ากินอ่ะอยากกินมานานละ
อะไรอะ
อันไหนอ่ะ
เนี่ยไข่กระทะ
เอ๊ะ
ไปกินไข่ลวกก่อน
โอ้เขาไม่ได้ไปขอนแก่น
อ๋อใช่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 
อดร้านนั้นน่ะยังเด็ดยังเด็ดโอ้ นี่มาแล้วครับ
อ่ะพี่
ครบคนอ่ะใครครับครบคน
ถือว่า
เฮ้ยพริกไทยหมดเหรอ
นี่ไงนี่ไง อันนี้ไม่ใช่เรือ
เกลือ
กินได้อิ่มนะ แล้วเดี๋ยวกลับไปนอน
ตื่นมาแล้วก็กิน
อ๋อ นี่ลุงก็ใช้ระบบนี้ด้วย
ใช่ อ๋อแบบอิตาเลียน
โอ้โห ได้นะ เข้าใจเล่นนะโอ้ย
ไหนขอ พริกไทยอิตาเลียนหน่อย
อ่ะ
นะ
ไม่ออกนะมันหมดแล้วหมดละหมดละ
ไหนพี่นี่นะ น้ำชาไหม อร่อยนะ
ร้องเพลง
นี่ไงมาเบาๆ
อืม
เอ๊ะมันได้
อร่อยไหม
feel จริงนะนี่ข้างถนนเลยแล้วบรรยากาศแบบนี้
เออ อืม
นะ
อากาศดีมาก
อยากให้มากันเยอะ
ที่หน้ารถเขาเขียนว่าเป็นร้านกาแฟร้านแรก ของนคร Chiang Rai
ๆอืม
อืม
ทำไมต้องมีนครอ่ะพี่
ตั้งแต่ ฮะอย่าถามอะไรที่ยังไม่ได้เตรียมมา แล้วมันจะทำให้ดูพี่ดูแย่
อืมหอม
เนยข้างล่าง
อร่อยอร่อย
ป๊อปได้นอนไหมในรถ ไม่ค่อยได้นอน
นอนตลอดอะ
นอนไหม นอนสบายเลย
มันนอนไม่ค่อยหลับเลยอ่ะ
เทปของวันนี้จะ
แต่
โอ้ย
แย่
จะตื่นตามป้ายอ่ะ
เดี๋ยว
อะไรนะ
มีคนกล้าพูดว่ามินนอนไม่ค่อยหลับเลย
จริงเหรอ
จริงพี่นอนไม่ค่อยหลับเลยอ่ะ ตื่นเต้นไงตื่นเต้น
โอ้ตื่นเต้นมากอะ
ตื่นเต้นมากเลย
แต่อันนี้หอมมากเลยนะ หอมจริง หอมจริงเชียว
ทางพี่เจ้าของร้านปกติเขาจะมีโชว์เล่นกีตาร์นะ
เมื่อกี้บอกแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมีอาจจะมีเพราะว่ากีตาร์ตั้งโชว์ไว้
ว่างๆเดี๋ยวแกแล้วมาเล่นให้เราฟัง
เหรอแกดูเหมือนไม่ค่อยว่าง
อืม
แต่จริงๆดงตรงนี้ก็เป็นของกินเยอะมากเลยนะ
อืม
แล้วจากต่างจังหวัดมากมาย ถ้าใครนึกอะไรไม่ออกก็มาตรงเนี้ย ของกินเพียบ
อิ่มสบาย
ท้อง
ที่ พวกเราชาตินี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน อาชีพป่าดงพงไพรหาโคทำไรไถนาเป็นปลา หน้าแล้งเราพากันเผาถ่านหาฟืนกลับบ้านเป็นชุด เงินทองมาได้เก็บออมเอาไว้พออุ่น เก็บไข่ได้เกลือหนุนจะจุนจะลุนผูกพัน กลางดงพงป่าเขาล้อมเงาไพรไพรสังคมช่วยหน่อยแล้ว
อิ่มท้องละก่อนที่ห้องแรมแวะมาตรงนี้นิดนึงตรงนี้ที่ไหนกันครับผม
อ่า
ที่ไหนดีกว่า
อะโถที่นี่ถ้ามา Chiang Rai ก็คือต้องผ่านแยกนี้อยู่แล้ว
ไวเลสอยู่ตรงนี้
แยกพ่อขุน
ห้าแยกพ่อขุน
ห้าแยกพ่อขุน
อายาพระขุนเมืองราย
ซึ่งตรงหน้าเราเนี่ยก็คืออนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมาราชนะอันนี้สำคัญเหมือนกันนะคือเป็นตุงหลวงเฉลิมพระเกียรติ
ใช่
ครับ
ทองสวยงามมากเด่นเป็นสง่า เรียกว่ายังไงนะบอยใครที่มา Chiang Rai เนี่ย
ใครที่มาก็ต้องผ่านแยกนี้แล้วนะก็ต้องมาแวะสักการะบูชาเรียกว่ามาขอพรขอบารมี จะได้แบบ
มาถึงก็คือมาสักการะบูชานะ
ก่อนจะไปท่องเที่ยวนะ
อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยที่มาเดี๋ยวลองเดินดูรอบๆนะ
ครับ
นี่เช้าๆก็มีคนมาเริ่มมาไหว้สักการะแล้ว
นี่ 8 โมง9โมงนะมากันนะ
สวยเลย พ่อขุนเมงรายนี่เป็นเจ้าเมือง Chiang Rai ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช่ใช่เป็นผู้ก่อตั้ง
ก่อตั้งแหละ นี่ไงนี่ มายังไงต้องเจอห้าแยกใช่ไหมห้าแยก Chiang Rai
ก็คือยังไงขับผ่านก็ต้องเจออยู่แล้วแหละ
Everything. We'll share the joy. Falling in love.
เข้าโรงแรมไหม
โอ้โห
อยากอาบน้ำ
ไปดิพี่
อยากชำระร่างกาย
รอคนนี้มานานแล้ว
โรงแรมนะ
โรงแรมดีกว่า
ไป
เลิก
โรงแรมไหม
อย่าเพิ่งครับมีอีกนิดนึงก็คือตรงนี้เป็น
ไอ้ยะ
รถรางนำเที่ยวนำโดย
เทศบาลนคร Chiang Rai
เทศบาลนคร Chiang Rai
มีกี่รอบคะ
วันละ2 รอบนะที่พี่ก็บอกมาก็คือ 9:30 นกับ บ่ายโมงครึ่ง
บ่าย
บ่ายโมงครึ่ง ซึ่ง
ฟรีฟรีไหม
น่าจะฟรีอยู่แล้วรถนำเที่ยวไม่ได้เสียตังค์หรอก
ต้องน่าจะด้วยใช่ไหม
ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีจุดนะไม่ใช่แค่ตรงห้าแยกนี้เท่านั้นมันเริ่ม
ไปไหนพี่
เปลี่ยนหน้าที่เหรอพี่
ของเทศบาลเขา
ผมพาไปเที่ยวมาไปเที่ยว
ฟรีไหมครับ
ไปเที่ยวขึ้นมาเลย
เฮ้ย
เด็กรถ
นี่มาทำงานนานเหรอ
พาไปเที่ยวเลยฮะ แน่แน่แน่ดูแผนที่ผมได้พี่อยากไปเที่ยวไหน
น้องครับอันนี้
อะไรฮะ
สถานที่ท่องเที่ยว Chiang Rai
อ๋อใช่อันนี้เป็นสถานที่สำคัญที่สุดนะฮะแน่
ช่วย อย่าเพิ่งต้องไล่จากจุดที่หนึ่งมาก่อน
อ๋อ
จะพาไปไหนบ้างฮะ
ปุ๊บปุ๊บ ไปตามสถานที่ที่เขาบอกเลยฮะ
ครับผม
แต่จุดสำคัญของ Chiang Rai เป็น
ไล่มาให้คุณผู้ชมรู้ก่อน <laughs> อย่ารีบ
ไม่ใช่ว่าอยู่ตรงนี้
รู้ว่ามีของ
อ่า
จุดที่หนึ่งก็คือจุดตรงนี้ใช่ไหมครับเริ่มที่ตรงนี้
จุดตรงนี้เลยได้แล้วแล้วก็
ครับผมจุดที่สองก็ไปที่ไหนฮะ
อนุสาวรีย์ร5ฮะ
ไปนิดนึง
ครับผมวัดพระสิงห์
วัดพระสิงห์ครับ
ปึ๊บผ่านโรงพยาบาลหักศอกมานิดนึง
เอาหักนิดนึงนะระวังรถด้วยวัดพระแก้วอ้าว
วัดพระแก้ว จะธรรมศาสตร์เลย
ถึงแล้วเหรอ
ถึงกรุงเทพแล้ว
โอ้ใช่
ไม่ใช่วัดพระแก้วของที่จังหวัด Chiang Rai เขา
อ๋อ
โอ้นี่ไง
ปึ๊บ วัดดอยคำเมือง
วัดดอยคำเมืองอ๋อ
เนี่ยจะเป็นบริเวณนี้จะใหญ่มาก จะสว่างตอนกลางคืน
นี่คือวัดดอยคำเมือง
ใช่แต่ใหญ่ใหญ่ที่สุด
ไม่คือวงเวียนใหญ่ไม่ใช่เหรออ๋อนะ
มันเลยวัดมาแล้ว
อ๋อ
ต้องอ้อมนิดนึงนะ
อยู่แถวเนี้ยแหละ <laughs> แถวเนี้ยแหละใครมาเอาออกมาหน่อยนะ
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขา
วัดพระธาตุ
ต้องล็อกมาแล้วเนี่ย
ดอยจอมทอง
ล็อกมาเลย
อะไรจอมทอง
จุดที่ 6วิ่งมาฟับอันนี้ไกลหน่อย
อ่า
ไกลหน่อยไปถึงจุดวัดมิ่งเมือง
มิ่งเมือง
ไป
เนี่ยล็อกเขามาดูเขาทำไง
8 นี่คืออะไร
หอนาฬิกา
มิง ที่ไหน
เฉลิมพระเกียรติ
อ๋อแล้วก็สุดท้ายจุดที่9คือ
สวนตุง
และโคม
มันมีโคมเยอะอะพี่
คน นักข่าวเยอะ ปล่อยโคมลอย แล้วกลับมาที่จุดเดิม น่าสนใจมาก
มีกี่รอบนะครับพี่เมื่อกี้
2 รอบครับ
ผมไม่รู้
รอบ
9:30
บ่ายโมงครึ่ง
ครับก็ลองมาติดต่ออยู่ที่ตรงอนุสาวรีย์พ่อขุนเม็งรายเลย ลองดูแล้วก็ ฟรีแหละ
ไป
แหม
เอาให้จบเอาให้จบ อ่ะ